มันไม่คิวตัวเอง นี่มันเป็นตั้งแต่ปี2แล้ว
เอาไป พี่เจ้า
ถามบางคนยังไม่รู้จักชื่อเลย รู้จักแต่โจ๊ก สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาว่าด้วยเรื่องฉายาพี่โจ๊ก So Cool เลี้ยงส่งให้ความปวดร้าวประมาณนี้ประมาณนี้ <laughs> โอเคค่ะ ก็มาว่าด้วยเรื่องฉายาพี่โจ๊ก So Cool นะคะคำถามแรกก็คือต้องรูปนี้เลย
<laughs> สีอย่างได้อะ เป๊ะเลย
นี่คือ ฝาแฝดนะคะในวงการเลียนแบบเราทำไมตาก็ใช่ ตาก็ใช่ ฉายานี้มาได้ยังไงใช่ไหมคะจริงๆต้องบอกก่อนว่ามันนานมากๆแล้วนะคะเกือบ10 ปีแล้วอะตั้งแต่มหาลัยเลยนะคะไม่แน่ใจว่าปี1หรือปี2นะคะคือเพื่อนๆคนแรกอะพอเขาเรียกว่าพี่โจ๊กใช่ไหมคะก็เรียกตามๆกันมานะคะก็เลยได้ฉายามาเป็นพี่โจ๊กแต่จริงๆอะมันไม่ได้มีฉายาเดียวนะคะมันก็คือแบบมีหลายๆฉายาเดี๋ยวจะแบบบอกในข้อต่อไปนะคะข้อที่2นะคะทำไมเขาถึงเรียกว่าพี่โจ๊กใช่ไหมคะโดยส่วนตัวแล้วไม่รู้นะคะว่าทำไมเพื่อนๆเขาถึงเรียกว่าพี่โจ๊กนะคะแต่ว่าเอาความคิดบิวนะบิวก็คือเหมือนแบบอ๋อจริงๆแล้วอะเขาไม่ได้เรียกว่าพี่นะคะเขาเรียกว่าไอ้โจ๊ก ไอ้โจ๊กมาดีสิไอ้โจ๊กอย่างนั้นไอ้โจ๊กอย่างนี้เนี่ยประมาณเนี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าทำไมแต่โดยส่วนตัวแล้วใช่ไหมคะก็คือเป็นคนที่แบบอองอองบองบองอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยทันมุกอะไรซะมากกว่านะคะแล้วก็เหมือนแบบด้วยความที่เราตอนนั้นอะตัดผมแบบผมบ๊อบอะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ก็คือเป็นผมบ๊อบเป็นแบบบ๊อบสั้นเลยใช่ไหมคะแล้วก็หัวแบบฟูๆไปเรียนทุกวันอะไรเงี้ยแล้วตาเราตีๆอะไรประมาณนี้นะคะคือเรียกง่ายๆก็แฮงไปเรียนอะประมาณนั้นนะ <laughs> ข้อต่อไปข้อที่3นะคะคิดยังไงกับฉายานี้ใช่ไหมคะภูมิใจนะคะอย่างน้อยๆเราก็มีหน้าตาเหมือนซุปตาคนหนึ่งในประเทศไทยนะคะที่ทุกคนรู้จักกันในนามพระเจ้าโจ๊กนะคะบางคนนะรู้จักเราในนามว่าโจ๊กหรือว่าไอ้โจ๊กใช่ไหมคะในคณะมีเพื่อนเดินเข้ามาทักนะคะว่าชื่อเล่นน่ะชื่อว่าอะไรแต่ว่าเพื่อนๆน่ะเรียกต่อกันมาว่าพี่โจ๊กพี่โจ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็คิดในใจว่าเฮ้ยตอนนั้นน่ะพี่โจ๊กอะคำว่าโจ๊กเนี่ยคือดังขนาดนั้นเลยเหรอทั้งภาคปกทั้งภาคเปคือเรียกหมดเลยนะคะว่าพี่โจ๊กพี่โจ๊กนะคะก็ขำๆนะคะก็ไม่มีอะไรก็คือเป็นซุปตาสวยอะไรเงี้ยข้อต่อไปก็คือข้อที่4นะคะแล้วตอนนี้ยังเรียกกันอยู่ไหมใช่ค่ะเพื่อนๆก็ยังเรียกกันอยู่นะคะเพื่อนๆที่มหาลัยนะคะในกลุ่มเดียวกันนะคะก็คือเรียกว่าพี่โจ๊กอยู่นะคะก็คือใน Facebook หรือว่าเม้นคอมเมนต์ต่างๆนะคะถ้าเกิดสมมติว่าใครไปเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือพี่โจ๊กก็คือบิวเองนะคะ แต่จริงๆอ่ะบิวไม่ได้ชื่อบิวนะบิวจริงๆอ่ะบิวชื่อโบบิวมองว่าชื่อบิวมันเป็นชื่อที่สวยงามนะคะด้วยตัวสะกดของบิวอะค่ะ BEAU เนี่ยทุกคนก็จะอ่านว่าบิวมันก็เรียกง่ายสะกดง่ายนะคะฝรั่งก็เรียกง่ายแล้วก็ เคยไปทำงานเมืองนอกเวลาเขาเรียกกันเขาก็จะเรียกว่าบิวนะคะก็เลยแบบว่าติดคำว่าบิวนะคะมันดูไม่โหลเกินไปด้วยแต่ไม่ใช่ว่าโบจะไม่ดีนะคะโบก็ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าพ่อกับแม่เป็นคนตั้งให้นะคะแต่คือเหมือนแบบว่าเราอยากมีตัวตนผ่านโซเชียลในชื่อว่าบิวมากกว่านะคะมีเรื่องตลกอยู่อย่างหนึ่งนะคะก็คือคราวก่อนน่าจะประมาณ 2-3 อาทิตย์ก่อนนะคะบิวลงแบบเล่น TikTok เล่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีคนที่ไม่รู้จักเข้ามาคอมเมนต์ว่าแว็บแรกเนี่ยเหมือนพี่โจ๊กจังเลยแล้วก็แบบขอโทษอะไรอย่างเงี้ยเราใช่ไหมเราก็บอกว่าไม่เป็นไรฉายาเนี้ยเราได้มาแบบนานมากๆแล้วแอบดีใจด้วยซ้ำนะคะที่เราหน้าตาเหมือนซุปตา ไง เหมือนตอนมหาลัยนะคะมีกี่ฉายาต้องบอกว่ามีหลายฉายามากเลยนะคะแต่คือมันเป็นฉายาที่แบบว่าอะไรอะเป็นแบบแฮงอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่านะคะเป็นแบบว่าขี้เมาซะมากกว่านะคะแบบลำยองอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีลูกชิ้นก็มีนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยไม่ชอบสระผมใช่ไหมเราก็จะมัดจุกเป็นแบบ จุกตรงเนี้ยแล้วก็มันก็แบบบางทีมันก็แบบมีปอยผมอะแบบผมมันสั้นอะแล้วมันก็แบบพุ่งพุ่งขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบลูกชิ้นแบบลูกชิ้นแบบเนี้ย ลูกชิ้นลูกท้ออะไรประมาณนี้นะคะมันก็เลยแบบว่าก็แบบมีเยอะอะไรประมาณนี้แต่หลักๆก็คือพี่โจ๊กนะคะพี่โจ๊ก So Cool ทิ้งท้ายหน่อยนะคะว่าด้วยเรื่องพี่โจ๊กก็ต้องจบด้วยเรื่องพี่โจ๊กนะคะทุกคนล่ะคะคิดว่าบิวเหมือนพี่โจ๊กไหมคะ เหมือนหรือไม่เหมือน เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะรูปที่แบบไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ลงเมคอัพนะคะแล้วก็ทำผมเหมือนพี่โจ๊กดูนะคะคือพี่ๆที่ทำงานแล้วก็เพื่อนๆที่ทำงานตอนนี้นะคะคือเห็นรูปกันหมดแล้วแล้วก็คือเหมือนแบบว่าตัดสินใจเห็นพ้องต้องกันว่าโคตรเหมือนประมาณนี้เลย คอมเมนต์มาบอกบิวหน่อยนะคะว่าเหมือนหรือไม่เหมือนนะคะ เหมือนพี่โจ๊กไหมคะเลี้ยงส่งให้ความปวดร้าวมั่วมั่ว <laughs> เดี๋ยวไปร้องเพลงให้วัวฟังเหมือนพี่มิ้นแล้วกัน <laughs> ไปแล้วค่ะวันนี้สวัสดีค่ะทุกคนอย่าลืมตอบนะว่าเหมือนหรือไม่เหมือนบิวจะได้รู้ว่าทุกคนคิดยังไงนะคะเนี่ยแล้วประเด็นคือเนี่ยเปลืองเมคอัพขนาดเนี้ยเหมือนหรือไม่เหมือนคะเพื่อนๆนี้แล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาเป็นซุปตานะคะโจ๊ก So Cool พี่หล่อไหมน้อง เงี้ยหรอ <laughs>
โจ๊ก